ติด roller coaster แล้วครับ
อีตอนขึ้นไม่เท่าไหร่นะ อีตอนลงจะไหลอย่างเดียวเลย
โอ้โห roller coaster ถึงแล้ว
ตอนนี้ก็จะ หมดลูกเลยหนาว ให้เรารู้ว่าเรามีคนนั่งตรงไหน ไปทางไหน
ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว
ไม่มีนะ อะไรอยู่ลงแต่ลงก็ยังไม่จอด
ขึ้นแล้วครับ
ตอนขึ้นน่ะน่ากลัวแต่ตอนลงมาน่ากลัว
คนนะครับ คนเยอะเลยนะครับ ของกินเพียบเลย ซื้อของกินเขาไปด้วย ลงแล้วนะครับ จุดลงนะครับ
ว้ายหูอื้อ
อืม <laughs>
โจกวะ
นะ
กินโจกวะ
กินอันนี้
ถือไป
ปาท่องโก๋ไปกินนะ
เอาโจกดิ
นั่นนะฮู เอาฮูปาท่องโก๋
มีใส่ถุงไหม ถุงนึงไม่ใส่น้ำตาล
อันหนึ่งหวาน
ถุงนึงหวานถุงนึงไม่หวาน
เวลาทางขึ้นนะครับ นี่เป็นทางขึ้นโอ้คนขึ้นมาหลายเลย
นะ
ถ้ามันอยากขึ้นไปเดี๋ยวมันบ่มีเอาขึ้นไป
มันบ่มีอย่างเบิ่งแล้ว
เออ นะ
อายุ
เราก็สิเหมือนเราก็ไม่ค่าแต่น้ำมันรถเนี่ยนะ
เออหมอยาตัวสื่อกิน
มีทางขึ้นเลยโอ้คนขึ้นมาหลายแล้ว
เอาปลาเท่าไหร่คะ เดี๋ยวหวานนะ
ฮะ เอาไปตรงๆนะ หืม เอา
นมสดหวานไหมคะ
ขึ้นจะน้อยแล้วนะครับ
มีสามตัวค่ะ เอากี่ตัว
เออขอน้ำตาลเพิ่ม
20ค่ะ
น้ำตาลเพิ่ม ทางขึ้นนะครับภูทอก เราจะเดินกลับรีสอร์ทแล้วนะครับ
เอาไหม เอาปะ
อืม
เอาปะ
พากันมาซื้ออันนั้นแล้วว่าซั่นข้าวเหนียวไก่ย่างเอ้ย
มันซื้อไปเหรอแต่
เออซื้อไปแล้ว ซื้อให้ย่า ไปเดินไปเดี๋ยวค่อยเดินมาอีกก็ได้ หาเอาแมปมา
ก็มีของอันเมื่อวานนี่นะ
ของกินนะครับ มีทหารมาคุมด้วยนะครับ
นี่ สวยก็มีนะคะ
ไปหาลูกก่อน แน่ ไปบ่บอกแล้วพอชวนก็บ่มา
บ่ต้องไปแล้วมันบ่มีหยังเบิ่งแล้ว อาจะอุ้ยตาคือลูกคือแดงไง
ฮะห้องไห้บ่ตาเป็นหยัง
เออนั่นน่ะ
เนี่ย
ขี้ตาน่ะ
ขี้ตาบ่มันจังได
อู้จำแม่บ่ได้แล้วนะ
บอกให้ตื่นบ่ตื่นเป็นจังได
เอาหยังบ่ล่ะพี่หลาวเอาหยังบ่ซื้อหยังกินไป น้ำเต้าหู้มาสองถุง
ฮะ พ่อฟ้าวไป
ไก่ย่างเขาไปทางนู้นน่ะมีข้างนั้นมีบ่
น้องแอม น้องแอม
เนี่ยเป็นปีก เอออะไร เอาแม่มัน
น้องแอมบ่อยากไป ตาเป็นหยัง
บ่รู้
ตาลูกเป็นหนองเหลืองโอ้ขี้ตาเด้ขี้ตา เอาขี้ตาออกมานะ เอาแม่มาไปขึ้น roller coaster
ข้าวเหนียวไป
เลือกชมดูได้เลยนะคะข้าวก้อยสวยๆนะจ๊ะเลือกดูได้เลยนะจ๊ะ เสื้อคลุมอยู่กระตากก็มีนะคะ
อาหาร <laughs> แม่เป็นอาหารบ่ลูก ข้าวปิ้งบ่ เนี่ย ได้กินบ่ข้าวเหนียวปิ้งเอาไหม บ่คิดถึงพ่อกับแม่เลยโอ้
ข้าวเหนียวไหมคะ
นี่หยัง
ข้าวเหนียวสาม
หือ
ตื่นแล้วเห็นถามหาผู้ใดได้ที
ฮะ
ตื่นแล้วก็ถาม
ถามหาบ่
อืม
ถามหาอยู่บ่บ่ถาม
เออตาม
ตาถึงหยังเนี่ย ทางลงมานะครับ น้องแอมเพิ่งตื่นนะครับ คนเยอะมาก
พ่อขอตังค์เหรียญหน่อย เอาหมูปิ้งดีกว่า
เอาหมูปิ้งเนาะมัน
หมูปิ้ง ขอบคุณค่ะ เหลือสาม
เหลือได้สองมันมีแค่สอง ร้านนั้นก็คือ
นี่ลาหมูปิ้งบ่เอาหมูปิ้งเนาะ
ครับ ทางขึ้น แค่นี้ก่อนนะครับ
น้ำมะเม่าอร่อยนะคะ วิตามินซี